ธนาคารออมสินจะลุยตั้งน็อนแบงก์เพื่อปล่อยกู้พีโลนจำนวน 10,000 ถึง 40,000 บาทต่อราย อนุมัติภายในวันเดียว ดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งโดยทั่วไปในตลาดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 25% แต่ของธนาคารออมสิน ดอกเบี้ยจะต่ำลงมาประมาณ 5% เพื่อช่วยพ่อค้าแม่ค้า SME ให้เข้าถึงสินเชื่อในระบบ ซึ่งจะขอใบอนุญาตแบงก์ชาติในต้นปีหน้า พร้อมกับปล่อยกู้ให้ลูกค้าในแอปพลิเคชัน mymo เริ่มเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 ดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.25% โดยเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าในปี 2566 ธนาคารจะเดินหน้าประกอบธุรกิจปล่อยสินเชื่อบุคคลหรือ พีโลน ซึ่งเป็นการดำเนินธุรกิจน็อนแบงก์อย่างเต็มตัว เพราะเห็นว่าดอกเบี้ยในตลาดส่วนนี้สูงเกินไป โดยมีเป้าหมายการเข้าไปดำเนินธุรกิจครั้งนี้ จะกดอัตราดอกเบี้ยต่ำลงมา จากเดิมที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดอยู่ที่ระดับ 25% จะลดลงมากว่า 5% โดยออมสินจะคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง 20% เท่านั้น และสำหรับการเดินหน้าประกอบธุรกิจดังกล่าว จะเป็นการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง โดยช่วงต้นปีหน้าจะขอใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อประกอบธุรกิจน็อนแบงก์สินเชื่อส่วนบุคคล ส่วนโครงสร้างผู้ถือหุ้นนั้นยังไม่ได้ข้อสรุป ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่นให้บริษัทมีที่มีเงินถือหุ้น 100% หรือให้บริษัทมีที่มีเงินและออมสินถือหุ้นสัดส่วนอย่างละ 50% ก็ได้ หรือให้ออมสินถือหุ้น 49% และระดมทุนร่วมกับพาร์ทเนอร์ใหม่อีก 50% ก็ได้เป็นต้น ซึ่งการประกอบธุรกิจดังกล่าวนี้ ออมสินจะเข้าไปรับความเสี่ยงสูงขึ้น แต่เป็นการช่วยให้คนที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อ และหันไปพึ่งหนี้นอกระบบ กลับเข้ามาอยู่ในระบบ และเข้าถึงสินเชื่อมากขึ้น ทั้งรายย่อยและ SME ซึ่งจะเป็นการช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการสินเชื่อ โดยจะเป็นธุรกิจที่ปล่อยสินเชื่อได้ภายในวันเดียว กรอบวงเงินในการอนุมัติประมาณ 10,000 ถึง 40,000 บาทเป็นต้น โดยอย่างไรก็ดี ออมสินยังมีข้อจำกัดในการเดินหน้าประกอบธุรกิจดังกล่าว เนื่องจากธนาคารมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจ จึงอาจเคลื่อนตัวได้ช้า แต่คาดว่าบริษัทจะสามารถดำเนินการจัดตั้งได้ในช่วงครึ่งหลังของปี 2566 โดยขณะนี้มีโครงสร้างผู้ถือหุ้นในใจแล้ว ซึ่งรูปแบบจะเน้นการปล่อยสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ อนุมัติสินเชื่อภายใน 1 วัน สู้กับกู้นอกระบบเป็นหลัก โดยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีนี้ ออมสินจะเริ่มให้บริการปล่อยสินเชื่อ digital lending ผ่านแอปพลิเคชัน mymo ซึ่งเป็นหลักการ My Credit ใช้พฤติกรรมจากลูกค้าที่เดินบัญชีออมสิน โดยปัจจุบันมีลูกค้าใช้แอปพลิเคชัน mymo อยู่ 13 ล้านราย ก็จะให้บริการในกลุ่มดังกล่าวนี้ ซึ่งระยะเริ่มต้นจะปล่อยสินเชื่อให้ 100,000 รายแรกก่อน เพื่อเป็นการทดสอบระบบ กรอบวงเงิน 10,000 ถึง 30,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย 1.25% ต่อเดือนซึ่งสำหรับความอันตรายจากความเสี่ยงของเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกมีผลมาจากเศรษฐกิจช็อกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งเป็นระดับที่สูงอย่างไม่เคยมีมาก่อน โดยสำนักข่าว AFP ได้รายงานว่าคริสตาลีนา จอร์เจียวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ได้บรรยายว่าการสร้างเสถียรภาพเศรษฐกิจโลกด้วยการเร่งแก้ไขความท้าทายเฉพาะหน้าเช่นเงินเฟ้อพุ่งสูงถือเป็นเรื่องสำคัญมากผู้กำหนดนโยบายจำเป็นต้องร่วมมือกันป้องกันช่วงเวลาที่เปราะบางมากนี้ไม่ให้กลายเป็น New Normal อันตรายแต่ว่าเธอเตือนว่ากระบวนการนี้จะสร้างความเจ็บปวดและยอมรับว่าธนาคารกลางประเทศต่างๆเคลื่อนไหวรุนแรงเกินไปเพื่อลดแรงกดดันด้านราคาซึ่งอาจกระตุ้นให้เศรษฐกิจเข้าสู่ขาลงเป็นระยะเวลาที่ยาวนานโดยรัฐมนตรีคลังและผู้ว่าการธนาคารกลางจากกว่า 180 ประเทศจะรวมตัวกันที่กรุงวอชิงตันในการประชุม IMF และธนาคารโลกแบบพบหน้ากันอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกหลังโควิด -19 ซึ่งการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังประสบปัญหาแม้ควบคุมโควิด -19 ส่วนใหญ่ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ราคาสินค้าและอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกขัดขวางการฟื้นตัวโดยถึงอย่างไรก็ตามกรรมการผู้จัดการ IMF ได้กล่าวว่ายังเร็วเกินไปที่ธนาคารกลางประเทศใหญ่จะเลิกต่อสู้เงินเฟ้อที่ทะลุระดับสูงสุดในรอบ 4 ทศวรรษโดยเงินเฟ้อนั้นยังคงรับมือได้ยากเรื้อรังและมีความเสี่ยงของการลงมือทำน้อยเกินไปใหญ่กว่าความเสี่ยงจากการทำมากเกินไปซึ่งชัดเจนว่าพวกเขาต้องทำมากขึ้นและต้องทำแบบเดิมต่อไปโดย IMF มีกำหนดเผยแพร่รายงานเศรษฐกิจโลกในการประชุมประจำปีสัปดาห์นี้และมีแผนปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปี 2566 อีกครั้งหลังจากเดือนกรกฎาคมหันคาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้มาอยู่ที่ 3.2% และปีหน้าเหลือเพียง 2.9% ซึ่งเป็นการปรับลดครั้งที่ 3 ติดต่อกันโดยตลาดทั่วโลกได้ส่งสัญญาณเตือนฉับพลันว่าเศรษฐกิจโลกนั้นกำลังอยู่บนปากเหวไม่มีคำถามเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอีกแล้วมีแต่จะถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยสำนักข่าว CNN รายงานว่าข้อมูลจากบริษัทวิจัย Ned Davis ระบุว่าตอนนี้โอกาสเศรษฐกิจโลกถดถอยมี 98% โอกาสสูงระดับนี้เคยมีแค่ 2 ครั้งคือปี 2551 และปี 2563 โดยปัจจัยที่นำมาประเมินได้แก่เงินดอลลาร์ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในเศรษฐกิจโลกและการเงินระหว่างประเทศและตอนนี้แข็งแกร่งกว่าที่เคยในรอบ2ทศวรรษโดยคำอธิบายง่ายสุดตกอยู่ที่เฟดเมื่อธนาคารกลางสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมทำให้ดอลลาร์น่าสนใจสำหรับนักลงทุนทั่วโลกซึ่งไม่ว่าบรรยากาศเศรษฐกิจจะเป็นแบบใด ดอลลาร์ถูกมองว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยในการพักเงิน ในช่วงบรรยากาศผันผวน เช่นเกิดโรคระบาดใหญ่ทั่วโลก หรือสงครามในยุโรปตะวันออก นักลงทุนก็ยิ่งมีแรงจูงใจให้ซื้อดอลลาร์ โดยปกติอยู่ในรูปของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และเมื่อดอลลาร์แข็งก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวอเมริกันที่เดินทางไปต่างประเทศ แต่ก็สร้างความปวดหัวให้กับเงินสกุลอื่น อย่างเช่นเงินปอนด์อังกฤษ หยวนจีน เยนญี่ปุ่น และอื่นๆ เมื่ออ่อนค่าลง ดอลลาร์จึงทำให้ชาติอื่นๆ ต้องนำเข้าสินค้าจำเป็น อย่างอาหารและพลังงานแพงขึ้น และเพื่อเป็นการรับมือธนาคารกลางที่ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว เพื่อสู้เงินเฟ้อก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้น เพื่อหนุนค่าเงินของตัวเอง โดยความแข็งแกร่งของดอลลาร์ยังทำให้วอลล์สตรีทปั่นป่วน เพราะหลายบริษัทในดัชนี S&P 500 ทำธุรกิจทั่วโลก การประเมินชิ้นหนึ่งของ Morgan Stanley กล่าวว่าทุกๆ 1% ที่ดัชนีดอลลาร์เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้รายได้ S&P 500 ลดลง 0.5% และนอกจากนี้ธุรกิจในสหรัฐก็เติบโตทุกภาคส่วนแม้ในยุคโควิด ซึ่งปัจจุบันเงินเฟ้อได้สูงเป็นประวัติการณ์ก็กัดกินผลกำไร โดยเป็นผลจากนักช็อปชาวอเมริกัน เมื่อภาคธุรกิจส่วนใหญ่ผลักดันต้นทุนที่สูงขึ้นไปสู่ผู้บริโภค แต่รายได้มหาศาลนี้อาจจะไม่ยืดยาว โดยเมื่อกลางเดือนกันยายน FedEx ที่ดำเนินงานในกว่า 200 ประเทศ จู่ๆก็ทบทวนแนวโน้มธุรกิจ พร้อมกับเตือนว่าความต้องการอาจจะเบาบางลง รายได้อาจจะลดฮวบกว่า 40% ซึ่ง FedEx เป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจได้ นอกจากนี้ Wall Street ก็ถูกลงแส้อย่างแรง โดยตอนนี้ตลาดหุ้นเดินหน้าเข้าสู่ปีที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ปี 2551 แตกต่างจากปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด โดยปีที่แล้วตลาดหุ้นร้อนแรงมาก S&P 500 พุ่งขึ้น 27% เนื่องจากกระแสเงินสดที่เฟดอัดเข้ามาตามนโยบายผ่อนคลายทางการเงินในฤดูใบไม้ผลิปี 2563 เพื่อป้องกันไม่ให้ตลาดเงินพังทลาย โดยความสดใสของตลาดหุ้นนั้นดำเนินมาจนถึงต้นปี 2565 และเมื่อเงินเฟ้อก่อตัวเฟดเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยและลดกลไกการซื้อพันธบัตรที่เคยหนุนตลาดก่อนหน้านี้ ความเสียหายก็รุนแรงมาก ดัชนี S&P 500 มาตรวัดกว้างสุดของ Wall Street ส่งผลต่อชาวอเมริกันกว่า 400,000 คน ลดลงเกือบ 24% ในปีนี้ และไม่ใช่ดัชนีเดียว ดัชนีใหญ่ทั้ง 3 ตัวของสหรัฐก็อยู่ในตลาดหมี หรือลดลงอย่างน้อย 20% จากจุดสูงสุดเช่นกัน นอกจากนี้สหราชอาณาจักรยังเผชิญความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ การเงิน และการเมืองอย่างเจ็บปวดที่สุด หลังจากเงินเฟ้อสูง ส่วนใหญ่เป็นผลจากโควิด-19 ตามด้วยการค้าสะดุดเพราะรัสเซียรุกรานยูเครน ชาติตะวันตกตัดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย ราคาพลังงานก็สูงขึ้น และอุปทานดิ่งลง นายกรัฐมนตรีลิซ ทรัสส์ประกาศแผนลดภาษีเป็นวงกว้าง ที่นักเศรษฐศาสตร์ทั้งซ้ายจัดขวาจัดรุมประณาม เพราะว่าสร้างหนี้สินให้รัฐบาลมหาศาล โดยนโยบายนี้สร้างความไม่มั่นใจให้กับนักลงทุนจนตลาดปั่นป่วน และสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องคว่ำแผนนี้ไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ